การเปิดหัวใจ สะพานแห่งความรักที่เชื่อมเราเข้ากับทุกสรรพสิ่ง เมื่อเราผ่านความเจ็บ ผ่านเงาที่ซ่อนอยู่ในใจ ผ่านช่วงเวลาของความเปลี่ยวเหงา ความโกรธ ความกลัว ความเสียใจ เราจะพบว่าหัวใจของเราค่อยๆเปิดออกอย่างเงียบๆ ไม่ใช่ด้วยความพยายาม ไม่ใช่เพราะเราฝึกสมาธิจนเก่ง ไม่ใช่เพราะเราเข้าใจทุกคำสอน แต่เพราะไม่มีอะไรต้องปกป้องอีกต่อไปแล้ว หัวใจที่เคยปิดมีเหตุผลเสมอ หัวใจของเราปิดไม่ใช่เพราะเราไม่ดี ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเมตตา แต่เพราะเราเคยเจ็บ เจ็บจนต้องสร้างกำแพง เพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า กำแพงที่หัวใจสร้างขึ้นเหล่านี้ บางทีก็มาในรูปของความเงียบ บางทีก็มาในรูปของการพูดแรง การไม่ไว้ใจหรือการหลีกเลี่ยงความใกล้ชิด แต่เมื่อเราเผชิญเงา ได้กอดความเจ็บปวดของตัวเองอย่างไม่ตัดสิน หัวใจจะค่อยๆบอกเราว่า เราไม่จำเป็นต้องปิดอีกต่อไปแล้ว การเปิดหัวใจเกิดขึ้นเมื่อไม่มีศัตรูเหลืออยู่ในใจ เมื่อเราให้อภัยตัวเองที่เคยโกรธ ที่เคยอิจฉา ที่เคยทำผิดพลาด เมื่อเราให้อภัยผู้อื่น แม้พวกเขาไม่เคยขอโทษ แม้พวกเขาไม่เข้าใจ แม้พวกเขายังคงเป็นเหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่เขา แต่คือหัวใจของเราเอง ความรักเริ่มไหลโดยไม่ต้องขออนุญาต หัวใจที่เปิดแล้วไม่ต้องรอให้ใครรัก ถึงจะกล้ารักกลับ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ความรักเริ่มไหลโดยไม่ต้องขออนุญาต หัวใจที่เปิดแล้วไม่ต้องรอให้ใครรัก ถึงจะกล้ารักกลับ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ถึงจะกล้ามอบความเมตตา เพราะความรักไม่ได้ไหลจากภายนอกเข้ามา แต่มันไหลจากข้างใน จากที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณที่เคยปิดและตอนนี้เปิดแล้ว หัวใจคือประตูสู่การเป็นหนึ่งเดียว เมื่อหัวใจเปิด เราจะเริ่มมองทุกชีวิตด้วยสายตาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราเคยรัก หรือคนที่เคยทำให้เราร้องไห้ เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกคนต่างก็กำลังพยายามทำแบบของตัวเอง ต่างก็เคยเจ็บ ต่างก็เคยกลัว และต่างก็กำลังหาทางกลับบ้านเช่นเดียวกับเรา และจะหยุดการแยกแยะ หยุดการด่วนตัดสิน และเริ่มสัมผัสถึงความเป็นหนึ่งเดียว ที่เชื่อมโยงกันอย่างเงียบๆในจักรวาล การให้อภัยคือกุญแจของหัวใจ เราเคยเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการปล่อยให้เขาลอยนวล แต่ความจริงคือการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเราเอง เพราะตราบใดที่เรายังเก็บความแค้น ความผิดหวัง ความเสียใจ หัวใจของเราก็ยังคงมีจุดแข็งแกร่งที่ยังไม่ยอมเปิด แต่เมื่อเรายอมปล่อย ยอมเข้าใจ แม้เขาจะไม่เคยเปลี่ยน แม้เขาจะยังอยู่ในความคิดของเราเสมอ เราจะรู้ว่าเราไม่โกรธอีกต่อไปแล้ว เราไม่ต้องรอคำขอโทษแล้ว เรารักตัวเองมากพอ ที่จะหยุดทรมานตัวเองด้วยอดีต ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ หัวใจที่เปิดคือหัวใจที่ยอมรู้สึก ยอมเศร้า ยอมเปราะบาง ยอมแสดงความรักโดยไม่กลัวจะถูกปฏิเสธ ผู้คนบางกลุ่มอาจมองว่าการเปิดใจคือความอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วมันคือพลังที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการปิดกั้น การที่ใครสักคนยังกล้ามอบความรัก คือการเปลี่ยนแปลงโลกทีละนิด จากภายในสู่ภายนอก หัวใจคือสะพานสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ในเส้นทางของการกลับบ้าน เราอาจเริ่มต้นด้วยความเข้าใจทางความคิด ด้วยคำสอน ด้วยการฝึกฝน แต่สิ่งที่จะพาเราข้ามเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวได้ คือหัวใจ หัวใจที่ยอมรัก ยอมให้อภัย ยอมอ่อนโยน ยอมรู้สึก โดยไม่ปิด ไม่กลัว และไม่ตัดสิน และเมื่อหัวใจเปิด เราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เราไม่ได้รักเพื่อให้ได้กลับคืน แต่เราจะรักเพื่อรัก รักเพราะนั่นคือธรรมชาติที่แท้จริงของเรา เพราะสุดท้ายแล้วการเปิดหัวใจ คือการกลับมาเป็นตัวเราอย่างแท้จริง